สวัสดีค่ะ หลินจือตอนนี้เกิดมาอีกแล้วค่ะ สวยด้วย สวย โอ้โห เยอะเลยค่ะ โอ้โห เยอะจังเลย นี่สวย โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ ดอกนั้นอีกนะ มาให้ดูดอกนี้ ดอกนี้ดอกใหญ่ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ โอ้ สวย นี่ค่ะ สวยจัง ดอกสวยเลย ทางตรงนี้ นี่ <laughs> โอ้ สวย สวยทุกดอกเลยค่ะ สวยทุกดอกเลย โอ้ นี่ ดอกนี้ นี่ ส่วนดอกพวกนี้ค่อยมาเก็บทีหลังค่ะ ให้เขาดอกโตกว่านี้ก่อน สวยมากอ่ะ โอ้ สวยมากเลย นี่ก็ให้โตก่อน เนี่ยถ้าเก็บแรกๆค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ ใต้ดอกอ่ะ จะเป็นสีขาวแบบเนี้ย แต่พอนานไปคอยดูนะ ตรงเนี้ยจะเป็นสีดำ โอ้ สวยจังเลย สวยมาก โอ้ นั่นน่ะ ตรงกลุ่มนั้นนะคะ ดูสิ หลายกอเลย โอ้ สวยมากๆค่ะ สวยจนไม่อยากไปกินข้าวเลยค่ะ แล้วดู ดีนะที่มาเจอวันนี้ที่เขายังไม่แก่จัด เขาเกือบจะแก่แล้วค่ะ ตรงนี้ก็มีเนี่ย ไหน ดูตรงนี้กี่ดอก โอ้โห แต่เสียดายที่ตรงนั้นแก่ไปซะแล้วค่ะ หลายดอกเลยนะคะ หลายดอกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเป็นชั้น ดูเป็นกลีบ นี่แหละค่ะ ลักษณะ Jack O Lantern เห็ดดอกส้ม กลีบเขาจะเป็นแบบนี้นะ จะคล้ายๆแชนทาเลน แต่ไม่ใช่แชนทาเลนนะคะ เป็นพิษ อุ้ย ไม่เคยพบ ไม่เคยเห็นที่ดอกใหญ่ขนาดเนี้ย ดอกใหญ่ขนาดไหนอะ ลองดูค่ะ โอ้โหสวยมาก แล้วดูตรงนี้ มาเกิดแทรกอยู่กับธง สวยมากอะหอมด้วย ดอกนี้เขามาโดนขอนเขามาเกิดอยู่ข้างขอนเบียด ดอกเขาก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะโอ้โหสวยมากสวยจริงๆดูสิเนี่ยค่ะนู่นน่ะเป็นก้อนหินนะอยู่ข้างล่างอะ แต่เสียดายค่ะเสียดายกอนั้นน่ะ ยังมีอยู่ข้างล่างอีกหลายดอกค่ะ โชคดีนะที่ผ่านมาเจอค่ะ โชคดีที่พี่เขาผ่านมาเห็นมองไม่เห็นเลยคนที่มองเห็นคือพี่เขาค่ะ โอ้สวยสวยมันสวยมากต้องเก็บภาพก่อน เพราะว่าครั้งหน้าเขาเน่าแล้วค่ะครั้งหน้ามาอันนั้นก็จะเน่า แล้วอันนี้ก็จะเน่าแบบ กอนั้น หอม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 จริงๆนะคะ หอมมากเลยอ่ะ แล้วที่ชอบคือ ใต้ดอกตรงกลีบสวยมากค่ะดูสิดูตรงกลีบค่ะสวยจริงๆ โอ้โหสีน้ำส้มเลย สีน้ำแครอท สีแครอทเลย สวย สวยจริงๆ <laughs> เนี่ยถ้าเจอเห็ดสวยไม่อยากเดินไปไหนเลยค่ะ โอ้โหดูพี่เขาก็เรียกพี่เขาหิวข้าว <laughs> พี่เขามองเห็นนะคะเนี่ย โอ้ยสวยจังเลย สวยจังเลย สวยจริงๆค่ะสวยมาก โอ้สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ เสียดายที่ เอาใบไม้ออกให้เขา โอ้ เศษหญ้า เอาเศษหญ้าออกให้เขาโอ้โห สวยอะไรแบบนี้น่ะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากเลย โอ้โห อีก4 วันยิ่งจะสวยกว่านี้ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็มี แต่แห้งนะสิคะ โอ้สวย ให้ดูดอกนี้ไม่ใช่น้อยๆกอเนี่ยเป็นร้อยเลยแหละค่ะ โอ้โห สวยอะไรแบบนี้เนี่ย <laughs> สวยจังเลย นั่นค่ะ สวยมากเลยอ่ะ อีก4 วันจะสวยมากๆเลยเขาจะอยู่อย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์ซะด้วยซ้ำค่ะ นั่นน่ะ เกือบรอบโคนต้นโอ๊ก โอ้สวยมากเลยค่ะ ยังไม่บาน แต่สีส้ม สีส้มสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปดูกลุ่มเดิมอีก แต่นี่เขาเตะกระจุยเลยค่ะ เพราะบ้านเนี้ยเขามีเด็ก โอ้โห เตะเห็ดกระจุยเลย เนี่ย เตะกระจุยหมดแล้วค่ะ นี่ก็เตะ ให้ดูดอกนี้สิ ไม่สวยแล้ว กอนี้ก็เหมือนกันค่ะ คนมือบอน ดูสิ มาเตะเล่นค่ะ เตะจากตรงไหนก็ไม่รู้ เห็ดสวยๆอยู่มาเตะ กระเด็นกระดอนเลย ไม่รู้ว่าเตะจากกอไหน โอ้โห สวยจังเลยค่ะ เยอะนะเนี่ย นั่นน่ะ อันนี้ ไม่รู้ ไม่เห็นซาก ไม่รู้เขาเตะจากกอไหน กอนี้มั้ง เตะจากกอนี้แหละค่ะ สวย สวยค่ะ